Laying down one night, I heard Papa tell Mama,
แล้วถ้าสีสีสีแบบอีกสีนึงนะถ้าเป็นสี two-tone พันห้ารุ่นเดียวกันด้วยแต่ถ้าซื้อไอ้ชุดไอ้นั่นน่ะไอ้ชุดที่ผมใส่อ่ะแถมเต็นท์ตัวนี้เลย เออสามพันหนึ่งแถมเต็นท์เลย
เอาน้ำอะไรคะน้ำเปล่า
เปล่าเอา เอาแบบอ่ะโค้กขวดได้ให้หมดเลยไม่
โค้กขวดใหญ่
แล้วก็เอา น้ำส้มน้ำแดง น้ำแดง
บะหมี่บะหมี่เส้นหมี่
อ่า
บะหมี่ของเนสเปล่า
บะหมี่
น่ากินอ่ะ
ไม่เด็กว่าไม่เด็กปีไม่มีคอมเมนต์มาหรอก
อืม
คนยังไง
เส้นกลาง
ใส่ไข่
ไอ้เรากินกินไปนั่งอยู่รถแบบไม่ไหวแต่เข้ามาอ้วก กินขนาดนั้น
อากาศ
อากาศ
สามชาม
สามจานเลย
สามชาม
คือคือมาตอนแรกอีกแล้วกินคนละครึ่งก่อน
เราตกเนื้อทุกอย่าง
กินไงบ้าข้างไม่อยากจะบอก
อันนี้อันนี้เอา
เอาดิใครไม่มา ใครไม่มาเขาบอกว่าพลาด
You got me crying. I felt so good.